สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนถ่านนาฬิกา swatch นะครับ ว่าเราควรจะเปลี่ยนถ่านยังไงบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับ ที่รังถ่านนะครับ หรือว่าที่เปิดฝาหลังหรือว่าถ้าเราเปิดไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้นะครับ ฝาหลังเกิดการชำรุดได้นะครับ หรือว่าแตกหักได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงควรใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็นิยมนำนะครับเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทมาเปิดนะครับ ส่วนมากก็จะใช้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ช่างไม่ได้เป็นช่างเนี่ยหลายๆคนก็อยากรู้อยากลองนะว่ามันเปิดยังไงใช่ไหมครับ แต่เปิดมาแล้วฝาหลังแตกนะครับ ทั้งที่จริงแล้วมันมีวิธีที่ง่ายนะครับ มีวิธีที่ง่ายเลยนะครับ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าทำผิดวิธีเนี่ยเกิดความเสียหายได้แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญบาทนะครับ แรงกดนะครับมันจะไม่พอนะเวลาเรากดหรือว่าเราหมุนเนี่ยนะครับ บางทีมันก็ลูดนะครับครูดเลยเลยนะครับ คือ ไม่สามารถที่จะเปิดได้ในจังหวะแรกจังหวะที่สองจังหวะที่สามเนี่ย มันจะทำให้ฝาหลังเนี่ย เกิดการเสียรูปทรงนะครับ จะทำให้เกิด บิดเบี้ยวอย่างเงี้ยนะฮะก็จะทำให้เสียราคาไปนะครับ หรือว่าขาดความสวยงามไปนะครับ หรือครั้งหน้าเนี่ยก็จะเปิดฝาหลังได้ยากนะครับ เนื่องจากว่ามันหวานมันครูดมันรูดนะครับ อ่าแต่ที่ผมจะนำ มาแนะนำก็คือว่านะครับไขควงตัวนี้แหละครับ นะฮะดีที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็แค่นะครับนำไขควงปากแบนตรงนี้นะครับ กดนิดนึงนะครับ ใช้แรงกดนิดนึงนะครับในการเปิดนะ แล้วก็หมุนนะครับ ง่ายๆเลยครับ เห็นไหมแค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าใช้เหรียญบาทเนี่ยแรงกดมันไม่ถึงนะ นะครับ มันจะทำให้เสียหายนะตรงตรงนี้แหละครับ ดังนั้นก็นะครับง่ายๆครับ ใช้ไขควงนะครับ ไขควงปากแบนนะครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นประจำเลยนะครับ ความเสียหายเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับสำหรับการใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับนี่ปีอ่านี่ก็คือเคล็ดลับดีๆนะครับ ที่ผมจะนำมาบอกกันในวันนี้นะครับ เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเราใช้อุปกรณ์ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ แตกเสียหายแน่นอนนะครับ อ่า หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน